ประวัติคติธรรม อมตะพจน์ ของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี เสนอ ตอนที่ 5 เรื่อง อภินิหารสมเด็จ เรื่องสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ที่จะได้เล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่จะขอนำท่านมาพบกับเกียรติคุณ ของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ภายในกรุงเทพพระมหานคร อันเป็นแหล่งก่อกำเนิดชีวิตสมณะให้แก่สมเด็จท่าน ตลอดจนมรณภาพเป็นสาระสำคัญ ถ้าท่านทั้งหลาย มีเวลาว่างการงานเช่น จะเป็นวันหยุดราชการ หรือเป็นวันหมดภารกิจประจำวันก็ดี ถ้าท่านมีโอกาส จะได้เดินไถลไปแถบสนามหลวงหน้าบัดนี้แหละ แถบแม่พระธรณีอุทกธาร ที่ได้สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระพันปีหลวง และแถบหน้าศาลพระราชอาญาแล้ว ท่านจะแลเห็นชนกลุ่มหนึ่ง ที่เขา มีความสนใจ และศรัทธาเลื่อมใส ในอานุภาพของร่มพระกาสาวพัสแห่งพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง จับกลุ่มเป็นหมู่ๆทั้งนั่งและยืนซึ่งณที่แห่งนั้น เขาเหล่านั้น พากันมานัดเอาสถานที่แห่งนั้นๆพบปะ เพื่อสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้และเช่าซื้อขายพระเครื่องซึ่งกันและกันเป็นศูนย์กลาง ท่านจะได้เข้าใจเป็นอย่างอื่นไปเป็นอันขาด เขาเหล่านั้นมีทั้งหนุ่มและชราภาพ และโดยเฉพาะเกือบไม่น่าเชื่อถ้าจะบอกว่ามีทั้งแขกและจีนผู้ที่เขาเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนารวมอยู่ด้วย เขาได้เริ่มจับกลุ่มกันตั้งแต่เวลาเช้าแล้วไปเลิกเอาย่ำค่ำสิ้นแสงตะวัน ใครมีพระเครื่องอย่างไหนต่างก็เอาขึ้นมาโอ้อวดกัน บางองค์เลี่ยมทองบางองค์เลี่ยมนาคบางองค์เลี่ยมเงินบางองค์ใส่ตลับทองคำ บางองค์ใส่ตลับนาคบางองค์ใส่ตลับเงิน มีทั้งพระกำแพงเขย่ง พระขุนแผน พระนางพญาพระกริ่งสมเด็จพระซุ้มนาคปรกแบบกำแพงเพชรพระฉิมพระเจ้า500ชาติพระลำพูนดำ พระลำพูนขาวพระรอด พระเมฆพัด พระบรมสารีริกธาตุ พระร่วงหูยาน ท่ากระดาน กรุหนังและพระอะไรต่อมีอะไรอีกสารพัดอย่าง แต่แน่นอนที่จะขาดพระประเภทสำคัญ อีกองค์หนึ่งไม่ได้นั่นก็คือสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พระเครื่องที่ได้เอ่ยนามมาแล้วนั้นยังไม่หมด ยังมีพระประเภทต่างๆอีกมากต่อมากเช่นพระจักรุวัดพระพุทธไทยสวรรค์ พระจักรุวัดพระศรีสรรเพชญและพระยอดธงชัยเฉลิมพลแต่ครั้งต้นยุครัชกาลที่หนึ่ง สุดแต่ว่าเขาจะค้นหรือสรรหากันมาด้วยความสามารถของเขา พระเหล่านี้นอกจากจะวางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบอยู่ในถาดหรือกระบะที่เขาประดิษฐ์ขึ้นเป็นที่ประทับแล้ว บ้างก็คล้องคออยู่ก็มีใส่กระเป๋าอยู่ก็มี และบางรายถึงกับเลี่ยมทองคำร้อยสร้อยทองคำแขวนไว้วางอก กว่าจะนำออกมาชมกันได้ ก็ต้องกราบไหว้อ้อนวอนกันเสียเกือบย่ำแย่ ขบวนพระที่ปฏิหารลือเกียรติคุณของพระเครื่องชนิดอื่นๆในที่แห่งนี้จะไม่กล่าวถึงหากจะพัฒนาถึงเกียรติคุณของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตโดยเฉพาะเมื่อได้ถามถึงเกียรติคุณและปาฏิหาริย์ของสมเด็จพระพุฒาจารย์ว่า ท่านมีเป็นอย่างไร จึงได้นิยมนับถือกันนัก ต่อท่านผู้เฒ่าชราคนหนึ่ง ในบริเวณนั้นดูแล้ว ก่อนที่ท่านผู้เฒ่านั้นจะตอบ เขาได้ยกมือขึ้นพนมเหนือเศียรเกล้าครั้งแล้วครั้งเล่าพลางสั่นหน้าดิกๆพูดว่า อย่าให้ผมพรรณนาเลยขอรับเหลือกำลังที่ผมจะเล่าจริงๆปาฏิหาริย์ของท่านพิสดารนัก อีกผู้หนึ่งเป็นคนจีน ตอบคำถามของผู้เขียนด้วยสำเนียงที่ยังแปร่งๆไม่ชัดเจนในภาษาไทยเมื่อถูกถามถึงปาฏิหาริย์ก่อนตอบเขาได้งัดเอาสมเด็จพระพุฒาจารย์โตที่เลี่ยมทองคำไว้ แล้วร้อยไว้กับสายสร้อยที่คล้องออกมาให้ดูแล้วกล่าวว่า ผมรอดตายมาเพราะสมเด็จองค์เดียวเท่านั้น ผมพูดไม่ถูกว่าท่านดีอย่างไร แต่คุณขอรับใครมาเช่าผมสัก 1,000 ผมก็ให้ไม่ได้เป็นความสัตย์จริงๆแม้เราจะได้พยายามไต่ถามถึงเกียรติคุณของสมเด็จพระพุฒาจารย์จากเขาเหล่านั้นว่า มีเกียรติคุณและปาฏิหาริย์อย่างไรบ้าง เขาจะให้คำตอบแก่เราไม่ได้อย่างเต็มปากเต็มคำได้แต่สันหน้าเป็นการแสดงให้รู้ว่าอย่ามาพรรณนากันเลยตั้งปีก็เล่ากันไม่จบ เพราะดูคล้ายกับ อย่าเอาท่านมาพูดไม่เป็นการสมควร เพราะท่านควรจะอยู่เหนือการบรรยาย หรือการเล่าสู่กันฟัง เพราะปาฏิหาริย์และเกียรติคุณของสมเด็จท่านเหลือกำลังจริงๆฉะนั้น ภายหลังการเลียบเคียงสนทนากับกลุ่มชนเหล่านั้นเป็นเวลาหลายวัน ข้าพเจ้าก็ได้เรื่องต่างๆอันเกี่ยวกับประวัติของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตเพิ่มเติมมาอีก และได้ทราบเกียรติคุณของท่านมากพอสมควรที่จะประมวลมาสู่กันฟังดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าได้เสริมความรู้ให้แก่ท่านทั้งหลายในด้านวิถีชีวิตบั้นต้น ของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตสู่กันฟัง ก่อนที่จะเล่าไปถึงเกียรติคุณขององค์ท่าน เล่ากันมาว่าการที่สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดปรานสมเด็จพระพุฒาจารย์มากไม่ทรงถือและกลิ้วในการกระทำของสมเด็จพระพุฒาจารย์ แม้แต่หนักเบาเฉพาะพระพักตร์หรือในพระราชฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นเพราะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบดีว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โต มีความสัมพันธ์กับพระองค์ในด้านหนึ่ง อันสืบเนื่องมาตั้งแต่ครั้งแผ่นดินสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งความสัมพันธ์นี้เป็นความลับและก็รู้กันเฉพาะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระพุฒาจารย์เท่านั้น บางรายถึงกับเล่าสู่กันฟังว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระพุฒาจารย์มีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นขึ้นไปอีกคือคล้ายกับจะถือเป็นพระญาติสนิทอันสืบมาจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั้นด้วย อันที่จริงคำเล่าอันนี้ก็น่าจะพิจารณาอยู่บ้างเพราะพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประสูติเมื่อวันพุธเดือน 4ขึ้น 7 ค่ำปีกุล ตรงกับวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2310 ส่วนสมเด็จพระพุฒาจารย์โตชาตะเมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 5 ขึ้น 12 ค่ำปีวอกตรงกับวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2331 หมายความว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์อ่อนกว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย 21 ปีแต่แก่กว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถึง 11 ปี ตามประวัติของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ที่ได้บรรยายมาแล้วในตอนที่ 1ปรากฏว่าสมเด็จพระพุฒาจารย์ได้ชาตะที่บ้านท่าหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2331 แต่เมื่อหันมาพิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์ กับพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย กับปีเกิดของสมเด็จพระพุฒาจารย์แล้วปัญหาอันลี้ลับข้อนั้นก็เป็นอันตกไป เพราะระหว่างปีพุทธศักราช 2329 กับปีพุทธศักราช 2330 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้โดยเสด็จในงานพระราชทานสงครามกับพระชนกาธิราชณตำบลทุ่งลาดย่าแขวงเมืองกาญจนบุรี และโดยเสด็จสมรกรรมณตำบลท่าดินแดง ตำบลสามศพและได้ดำรงตำแหน่งโยธาหารเป็นยุคกระบัด โดยเสด็จพระบรมชนกาธิบดีขึ้นไปตีเมืองทวาย อาศัยเหตุนี้ เราจึงข้ามปัญหาข้อนี้ไปได้อย่างเด็ดขาด เพราะเป็นข้ออ้างที่ปราศจากข้อเท็จจริง และปราศจากมูลฐานที่ควรเชื่อถือ และบัดนี้จะก้าวเข้ามาถึงปัญหาข้อที่ว่า เพราะเหตุใด สมเด็จพระพุฒาจารย์โตจึงได้ชอบสร้างของใหญ่ๆโตๆไว้มากนักเฉลยกันในหมู่ผู้รู้ว่าการที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตชอบสร้างถาวรวัตถุโตๆก็เพราะนามของสมเด็จท่านชื่อว่าโต นั้นอย่างหนึ่ง กับอีกอย่างหนึ่งท่านสร้างถาวรวัตถุของท่านแต่ละชิ้นแต่ละอย่างขึ้น นอกจากมีความหมายสำคัญสำหรับประวัติศาสนาแล้ว ยังมีความหมายเกี่ยวแก่ตัวของท่านเองอีกด้วย เช่นเล่ากันว่ามูลเหตุ ที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตจะสร้างพระพุทธรูปนั่งยืนและนอนนั้น เพราะเมื่อวัยเด็กมารดาท่านได้พามาที่ตำบลชัยโยจังหวัดอ่างทอง ท่านมาสอนนั่ง ได้ที่นั่น ท่านจึงสร้างพระโตรูปนั่งไว้ที่วัดชัยโย ภายหลังมารดาของท่านได้มากรุงเทพ ท่านมาสอนยืน ได้ที่ตำบลบางขุนพรหม ท่านจึงได้สร้างพระโตรูปยืน ไว้ที่วัดบางขุนพรหมที่เรียกกันว่า วัดอินทรวิหารณปัจจุบันนี้ ส่วนที่วัดท่าหลวงนั้น ท่านก็ได้สร้างพระโตรูปนอน เพราะท่านได้เกิดและนอน หมายถึงตกฟากที่นั่นเป็นวาระแรกและกล่าวกันมาว่า ครั้งหนึ่งท่านอาพาธหนักคือเป็นลม ขณะที่รับนิมนต์ที่วัดช่องลม ท่านจึงได้สร้างพระเจดีย์นอนไว้ที่วัดช่องลมอีกองค์หนึ่ง สมเด็จพระพุทธาจารย์เป็นปาปมุตในทางศาสนจักรคือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ทรงถือและทรงอภัย กล่าวกันว่า ครั้งที่ท่านไปถวายพระธรรมเทศนาในพระราชวัง พอบอกศักราชจบก็ลงเอวังก็มีเอาดื้อๆนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกลับทรงโปรดแต่ภายหลังพระราชาคณะองค์อื่นเอาอย่างบ้างพอกระทำเข้าก็ถูกกลิ้วอย่างขนานใหญ่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตนั้น สมเด็จพระพุทธาจารย์เดินจงกรมรอบวัดตลอดคืนเดินพลางภาวนาไปพลางและต่อหน้าอันเตวาสิกและสัทธิวิหาริกได้พูดให้ฟังว่าเมืองไทยสิ้นนักปราชญ์คนสำคัญไปเสียแล้ว ก็แลบัดนี้จะได้กล่าวไปถึงปาฏิหาริย์ของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาพระราชวังพระนครคีรีขนบนเขามไหสวรรค์จังหวัดเพชรบุรี แล้วเสด็จได้โปรดเกล้าให้มีการสมโภชและนิมนต์สมเด็จพระราชาคณะไปสวดในพระราชพิธี ซึ่งครั้งนั้นการไปมาระหว่างจังหวัดเพชรบุรี กับจังหวัดพระนครยังไม่สะดวกเหมือนปัจจุบันนี้ จะต้องเข้าคลองไปออกอ่าวแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามเข้าอ่าวบ้านแหลม เข้าคลองไปจนถึงจังหวัดเพชรบุรี และครั้งนั้นพอเสร็จกิจพิธีสมโภชพระราชวังพระนครคีรีบนเขามเหสวรรค์แล้ว ท่านก็กลับทางอ่าวบ้านแหลมเข้าอ่าวแม่กลอง เช่นขาไป มีผู้นิมนต์ให้ไปทางบกท่านก็ไม่ยอม และมีชาวบ้านมาห้ามว่า ขณะนี้คลื่นลมกำลังพัดแรงมาก เพราะเป็นลมสลาตัน วิตกว่าเรือเจ๋งยวนสี่แจวที่เป็นพาหนะของสมเด็จจะพาไปถูกพายุล่มกลางทาง แต่สมเด็จท่านก็หาวิตกไม่ขืนมาจนได้ และมาระหว่างทางก็ถูกพายุหนักจริงๆ เรือเอียงจะล่มเสียให้ได้ พวกแจวเรือได้แต่หันหน้าดูกันอยู่เพราะสุดที่จะแก้ไขอย่างไร ต้องปล่อยให้เรือเท้งเต้งไปตามกระแสลมและกระแสคลื่น สมเด็จแลเห็นเช่นนั้นก็ออกมายืนที่หัวเรือ บริกรรมพระพุทธมนต์เจริญดับวาโยด้วยทางกสิณ แล้วเอาพัดยศโบกไปมา ข้างละ3 ครั้งคลื่นลมก็สงบลงราวกับน้ำในอ่าง เรือเจ๋งยวนสี่แจวจึงได้นำท่านมาถึงวัดระฆังโฆสิตารามได้โดยปลอดภัยทุกประการ พระยาเทพราชแสนยา ได้เล่าให้คนทั้งหลายฟังว่าครั้งหนึ่ง ท่านได้ซ่อมแซมวัดระฆังโฆสิตารามหมดทั้งวัดตกลงกับช่างไม้ช่างปูนเป็นเงิน1ช่าง ครั้นซ่อมเสร็จช่างปูนเข้าไปขอรับเงินค่าจ้างสมเด็จได้ให้หลวงวิชิตรณชัยผู้เป็นหลานเข้าไปยืมเงินที่ใต้ที่นอนมาให้ แต่หลวงวิชิตรณชัย พยายามหาเท่าใดก็ไม่พบกลับเอามาแกล้งแก่สมเด็จว่าเงินไม่มีเลย สมเด็จบอกว่าต้องมีสิหน้าเข้าไปหยิบมาเถอะที่ใต้ที่นอนนั่นแหละ ครั้นหลวงวิชิตรณชัยเข้าไปครั้งนี้ก็ได้พบถุงใส่เงินอยู่ใต้ที่นอนนั่นเองนับว่าเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง สมเด็จพระพุทธาจารย์ท่านบรรลือเกียรติคุณเป็นอันมากสืบกันมาจนบัดนี้ นอกจากเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆที่เล่ามาแล้วยังเป็นเรื่องของพระพิมพ์ที่ท่านสร้างไว้ถึง 84,000 องค์นั้นอีกเล่า กล่าวกันว่า สมเด็จท่านประสงค์จะสร้างพระพิมพ์ให้เท่ากับพระธรรมขององค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ ท่านได้ลงมือสร้างเป็นการใหญ่ แต่วิธีสร้างของท่านแปลกยิ่งนัก เพราะได้สร้างจากอาหารคำที่ท่านฉันจังหันนั่นเอง คืออาหารคำไหนอร่อยมีรสโอชะ ท่านก็คลายออกมาเสีย หากลืนเข้าไปไม่ เอาออกกองไว้ เพื่อสำรวมกับอย่างอื่นๆ อีกสำหรับสร้างพระพิมพ์ และพระพิมพ์ของท่านนั้น นอกจากจะบดแหลกละเอียดด้วยเศษอาหารที่ท่านไม่ฉันแล้ว ท่านยังผสมด้วยเศษขี้ธูปในกระถางที่ท่านบริกรรมบูชาพระและผสมปูนน้ำมันที่เสกในวันก่อนเลิกสร้างกรุงเทพมหานครอีกด้วย เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วบรรจุลงในรูปแม่พิมพ์พระพิมพ์ที่ได้สร้างขึ้นด้วยฝีมือของท่านเองหลายแบบ เรียกว่าพิมพ์ใหญ่ทรงเจดีย์ ฐานแซม และทั้งสามแบบนี้เมื่อสมเด็จได้สร้างขึ้นแล้ว ก็แกะออกจากพิมพ์มาวางที่กระดานบ้าง วางที่ผ้าบ้าง น้ำหนักพระเกิดขึ้นจึงติดรอยกระดานและติดรอยผ้า จึงเรียกสมเด็จแบบหลังผ้าบ้าง หลังกระดานบ้าง หูติ่งบ้าง ฐาน3ชั้นบ้าง ฐาน7ชั้นบ้าง มีลักษณะฐานสูงต่ำคือ กว้างประมาณ1นิ้ว ยาวนิ้วกึ่ง หนา1กระเบียด และนอกจากนั้นก็ยังมีเศษพระพิมพ์ที่เหลือจากการสร้างพระพิมพ์ ก็ยังได้สร้างเป็นพระพิมพ์องค์เล็กๆอีกด้วย เรียกว่าพระพุทธจารย์คะแนน สำหรับเป็นพระคะแนน เมื่อได้สร้างพระพิมพ์ขนาดใหญ่ไปได้หลายร้อยแล้ว ก็ใส่พระพิมพ์คะแนน1องค์ ไม่ปรากฏว่าสมเด็จได้สร้างพระพิมพ์ตามแบบของท่านครบ 84,000 องค์ เท่ากับพระธรรมขันธ์หรือไม่ ทุกวันนี้พระพิมพ์สมเด็จพระพุทธจารย์โต ได้ช่วยผู้คนทั้งหลายรอดชีวิตไว้มากต่อมาก คราบดีผู้มีอันจะกินคนหนึ่งรอดตายมาได้ราวปาฏิหาริย์อย่างน่าพิศวง ขณะที่เป็นอหิวาตกโรคบนรถไฟและรอความตายอยู่ เพราะปราศจากยาและแพทย์รักษา ได้มีสุภาพบุรุษผู้หนึ่ง ได้อธิษฐานขออำนาจพระพุทธจารย์โต โดยได้อัญเชิญพระพุทธจารย์ของเขาที่คล้องคออยู่ลงสงในถ้วยน้ำ แล้วให้คฤหบดีผู้นั้นดื่มน้ำที่สงสมเด็จตั้งแต่วินาทีนั้นเอง อาการของอหิวาตกโรคได้หายเหมือนกับปาฏิหาริย์ ก็และคฤหบดีผู้นั้นแหละ เขาก็ได้เช่าพระสมเด็จพระพุทธจารย์ที่แท้จากบุคคลที่มีชื่อถึง5องค์คิดเป็นมูลค่าเช่า10,000 บาทพอดี และเรื่องนี้ได้โจษจันกันอื้อฉาวมากมีประจักษ์พยานในเรื่องนี้เห็นรู้กันอยู่ทั่วกันในบริเวณสนามหลวงซึ่งมีผู้สนใจจะไต่ถามข้อความจากเขาได้เกือบทุกคน